โอเคนะ ตอนนี้อยู่ในเกม Minecraft เซิร์ฟ Hypixel นะครับ ก็ จะมาเล่น มินิเกม Blit Survival นะ ก็ คือ มันก็เป็นเกมแนว Hunger Game อะ บางคนก็อาจไม่รู้จักนะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะรู้จักแหละ ก็ เก็บของไปฆ่าคนอื่น ล่าคนสุดท้ายนะ โอเค ก็เราจะไปเล่นที่มินิเกม ไม่ใช่มินิเกม ห้องนี้อะ What the เล่นอันไหน เอาคนที่เยอะๆจะได้ไม่ต้องรอนาน ยังไม่ได้สัก 3-4 รอบนะ คือว่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ไปทางนั้น <laughs> ไฟแม่ง <laughs> ไปฆ่ามันดีกว่า อ่ะ เมื่อกี้นี้เหมือนคลิปจะเด้งนะ โอ้โห <laughs> Yes sir ว้าว ดับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้เอาคืนมา จำได้ตรงนี้มีกล่องนะ ว้าว ครบเซตครับ มาเพื่อนออน เฮ้ย เกือบ เหลือ5คนก็ถือว่าไม่รู้อะ <laughs> กอดทองมันเป็นทองเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะฮะ ทำอะไรก็ไม่ได้ ยกเว้นทำแอปเปิลทอง <laughs> ก่อนต้องให้โคตรคุ้ม เดนแมทแล้ว อ้วอ้วอะไร เอื้อโคตรโหดเลย โอ้ เมื่อกี้นี้แบบไม่โหลด เอื้อแพ้ ไม่ มา42สิ โอเค ก็เล่นใหม่ ชึบ ผมเลือกสาย ไปกลางเปิดกล่องเดียวพอเดี๋ยวโดนไล่ โอ้เห็นคนแล้วครับ แย่อุ้ยเกือบตาย เรานะที่เกือบตาย โอเค ก็เราฆ่าได้1คนแล้วนะ ได้ TNT มา เว้ย ใจเย็นๆนะ <laughs> ไปการนิดเดียวเอง โอ้ย โอ้โห คิปเปอร์ เนสมาร์ทแล้ว โอ้ย ฮีบูแฮกอีกแล้วเหรอ PM แล้วกัน <laughs> โอเค DM เริ่มแล้ว เออเป็นไรเนี่ย ได้สองสี่แล้ว โอเค ไม่ใช่ เฮ้ย คนนั้นมัน แล้วฮีวูแฮกอยู่ฝั่งนู้นมั้ง ตุนตุนตุน ปิด เอื้อกางเกง ทำไมมันมือไวกันจังนะ ตึมตึมตึม ตึมตึมตึม เอื้อ อ้าว ก็ ไม่มีอะไรละ มาเล่นเฉยๆ ไม่ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่นยาวๆแล้วกันนะ โอเคครับ ก็ บ๊ายบายครับ และอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe และกดแชร์นะครับ